ครับหรือว่ายังไงครับ อ๋อ ครับ โอเคครับแล้วท่านเองไม่มีวัตถุประสงค์ทำสื่อด้วยนะครับถ้างั้นก็ขอดำเนิน รายการ
มหาสุวรรณนาคสุวรรณโนนะครับนมัสการพระมหาเทียนจันทร์นะครับเจ้าวาดวัด บัวถนนนะครับแล้วก็ กราบนมัสการสุภัทโทนะครับเจ้าวาดวัดชนประทานราชดำมาร่วมกันนะครับในการแถลงข่าวคือจริงๆแล้วผมไม่นะครับในตำบลสูงเนินนะครับอำเภอกระสังตรงนี้ได้รับทราบถึงงานที่จะจัดขึ้นนะครับก็คืองานทอดกฐินนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับจริงๆแล้วก็คือเมนหลักเลยก็จะมีอยู่2ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกนะครับก็จะพูดคุยนะครับในเรื่องราวของการจัดงานกฐินสามัคคีนะครับกฐินนางฟ้า5แผ่นดินที่จะจัดขึ้นในวันที่ 22 ถึง 23 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับว่าวัตถุประสงค์ของการจัดกฐินครั้งนี้หลักๆแล้วเนี่ยนะครับเราจะจัดวัตถุประสงค์อะไรนะครับแล้วกิจกรรมนะครับในการจัดจะมีอะไรบ้างนะครับช่วงที่2ครับช่วงที่2เนี่ยจะเป็นการพุทธาภิเษกนะครับเสื้อนะครับพุทธาภิเษกเสื้อนะครับเป็นเสื้อที่ทางหลวงพ่อนะครับแล้วก็คณะจัดงานนะครับจะได้ทำขึ้นนะเพื่อไว้ให้เข้าสู่การแถลงข่าวนะครับการจัดงานกฐินสามัคคีนะครับกฐินนางฟ้า5แผ่นดินนะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ 22 ถึง 23 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับก็หลังจากที่ออกพรรษานะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้ทราบครับว่าก็จะมีการทอดกฐินนะครับในเวลาตรงนั้น1เดือนก็จะเปิดโอกาสให้กับแต่ละวัดแต่ละวัดนะครับได้มีโอกาสได้ทอดกฐินเพื่อ หาเงินนะครับมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็แต่ละวัดแต่ละวัดก็จะมีกิจกรรมในเรื่องราวของการทอดกฐินกันแล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละวัดนะครับส่วนวัดของเราที่นี่นะครับวัดพนมดินสุวรรณารามเดี๋ยวก็จะรู้นะครับว่ากฐินครั้งนี้เนี่ยนะครับวัตถุประสงค์ของเรานะครับในการทอดกฐินเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราคือจะนำมาในเอาปัจจัยไปในเรื่องอะไรนะครับก็ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำนะครับ แขก ท่านนายกเอกภาพสุขสังวรนะครับนี่ครับ นะครับ อีกท่านนึงนะครับท่านเป็นผู้ดำเนินการนะครับจัดงานในครั้งนี้นะครับ คุณโยมาริต้าแพรกประโคนนะครับ ที่ปรึกษานะครับในการจัดงานในครั้งนี้นะครับหรือว่าพี่ก้าวนะครับ เรามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านนายกอบต.ป่าชันนะครับนายอุดมสุดมานะครับ ท่านกำนันครับเจ้าของพื้นที่นะครับท่านกำนันสนั่นสัตรัมนะครับ ท่านกำนันตำบลสูงเนินนะครับ ท่านรองดนัยผลเจริญครับรองนายกอบต.สูงเนินนะครับ คุณสมชายเกรัมนะครับเลขานายกอบต.สูงเนินครับ มาด้วยนะครับครับผม ท่านรองนายกอบต.ป่าชันครับนายสังวาน ท่านรองนายกอบต.ป่าชันครับนายชอมทรงศรีสุดนะครับ คุณจักรพันธ์เพิ่มพูนครับเลขานุการนายกอบต.ป่าชันครับ คุณชูวงศ์เจริญสวัสดิ์ครับรองปลัดอบต.สูงเนินครับ แล้วก็อีกท่านครับรองนายกอบต.สูงเนินนะครับ คุณอุทิศสายรั้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ รองประธานสภา คุณครับท่านนั้นนะครับขออภัยนะครับพอดีไม่ได้ส่งชื่อมาให้ผมนะครับติดกันนะครับช่วงที่ทำมวยอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ผอ.บุญมีทำมวยว่าเป็น ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดบุรีรัมย์มากนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์นี่รู้สึกนักมวยยอดเยี่ยมนี่จะมีแค่ก้องศักดิ์คนเดียวใช่ไหม มีคนอีกไหมพอที่ได้เป็นนักมวยยอดเยี่ยมของการกีฬาประเทศไทย สิงห์ดำเกียรติหมู่เก้านะครับของ ท่าน อะไรนะสุดใจปุ่มประโคนนะครับปุ่มประโคนนะครับวันนี้ผอ.ขอบคุณมากนะครับผมกับผอ.นี่คือ อยู่วงการมวยด้วยกันนะครับจริงๆแล้วที่เสียไปนี่เปเล่เนาะที่เป็นเทรนเนอร์นะครับประจำตัวของอาจารย์บุญมีซึ่งเป็นเหมือนเพื่อนรักของผมนะครับแต่ก็เสียไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับให้เกียรติมาร่วมนะครับ
แสดงความเคารพ พระรัตนตรัยพระพุทธธรรมพระสงฆ์ แสดงความเคารพ พระมหา เทียนจันทร์กิติยาโนรองเจ้าคณะตำบลสูงเนิน พระมหาปัญญาสุภัทโท เจ้าวาดวัดชลประทานราชดำริ คณะสงฆ์ที่เคารพ ท่านนายกท่านคุณโยมกำนัน ท่าน คุณโยมปอเป็ดคุณโยมผู้หลักผู้ใหญ่ นางสาว มาริตาเพชรประโคนน้องโย นะครับ แล้วก็พี่น้องทุกท่าน ญาติโยมทุกๆคน รู้สึก มีความสุขที่ญาติโยมได้พร้อมเพรียงกัน นะครับ พี่น้องชาว ตำบล ตำบลสูงเนิน ตำบลโคกขมิ้น ท่านนายกตำบลป่าชันท่านก็มาผู้หลักผู้ใหญ่ตำบลป่าชัน ที่เคารพนับถือ ก็มาร่วม ฟัง ข้อคิด การจัดงานวันนี้ก็ภาระก็อยู่ที่ลูกศิษย์ ได้ดำเนินงาน หลวงพ่อเป็นผู้ รับศรัทธา แต่ก็อนุโมทนาขอบอกขอบใจที่ทุกท่านมีความสามัคคี มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา โดยว่า พระพุทธศาสนานั้นเป็น ของพุทธศาสนิกชนทุกคน นักปราชญ์บอกว่า ทุกคนมีที่พึ่ง แสวงหาที่พึ่ง ที่พึ่งก็พระพุทธรัตนังที่พึ่งก็คือพระพุทธเจ้า ธรรมรัตนังที่พึ่งคือพระธรรม สังฆรัตนังที่พึ่งคือพระสงฆ์สงฆ์จากพระวินัยพุทธธรรม ท่าน อนุโมทนาพี่น้องอนุญาต ถือว่าเป็นที่พักสงฆ์ พออนุญาตแล้วมีโบสถ์ถือว่าสำนักสงฆ์ แต่เมื่อมีโบสถ์ โบสถ์เป็นสถานที่สำคัญ ที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธองค์ตรัสรู้มรรคผลแล้ว เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเทศนาสั่งสอนญาติโยม เผยแผ่ธรรมะจนกระทั่งถึง เมือง ราชคฤห์โดยมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นประธาน พระองค์มีความเลื่อมใสแล้วก็ยกพื้นที่ ป่าไผ่ ถวายเป็นวัดสร้างโบสถ์ถวายพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ที่ เป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นโบสถ์นี้มีความสำคัญที่สุด ในบวรพุทธศาสนา พระพุทธองค์บอกว่า เสนาสนทาน ท่านผู้ใดได้สร้างโบสถ์แล้ว ในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพร้อมทุกประการ เกิดมาก็จะมีความสุข มีสถานที่อยู่ที่อาศัยงดงาม
ครับลำดับต่อจากนี้ไปครับ ก็ขาดไม่ได้เลยครับ ท่านเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับเดี๋ยวจะได้ท่านที่จะเตรียมจัดงานด้วยนะครับเรียนเชิญท่านนายกเลยครับ
ครับก็ขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณ พระครูสิริปริยัติวิคาส เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัด พนมดิน สุวรรณารามขอกราบนมัสการ พระธิการมหาเทียนจันทร์ กิติยาโนเจ้าวัดวัดบ้านบัวถนน ขอกราบนมัสการพระมหาปัญญา สุภัทโทเจ้าวาดวัดชลประทานราชดำริ ตลอดจนพระเถรานุเถระ ทุกรูปด้วยความเคารพ เรียนท่าน นายอัครินทร์ปิ่นมณี ทั้งสองท่านท่านเลขา ท่านรองนายกสูงเนินท่านรองนายกป่าชันท่านผู้ใหญ่บ้านอังกรวง และท่าน รองปลัดชูวงขององค์การบริหารส่วนตำบลพ่อแม่พี่น้องที่เข้าร่วมประชุม หรืองาน แถลงข่าว <laughs> ก็ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับก็ผมนายเอกภาพสุขสังวรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนินในฐานะที่ อยู่ใกล้ชิดกับ วัดพนมดิน ตรงนี้ไปก็ไม่ถึงกิโล ก็เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนินในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นี่5 ปีเนาะ5 ปีนะ5 ปีเข้าปีที่6ก็เป็นบุญที่ทางลูกศิษย์ลูกหา ก็ได้ ระดมทุนตอนนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่นา เป็นที่นาพอดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอังกรวงบ้าน ละแวกตำบลสูงเนินก็ได้ ถวายเป็นการขายเนาะในราคาที่เป็นไปได้เนี่ย จะมาสร้างโบสถ์กับผมในตัวแทน พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอังกรวงหรือตำบลสูงเนินเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจที่ ทุกท่านที่มองเห็นความสำคัญ ของวัดพนมดิน ที่อยู่ในธุรกันดารห่างไกลจาก เมืองที่ เจริญด้วย ทุนทรัพย์ แต่ในชุมชนของเราก็เป็นสภาพพื้นที่ทำเกษตรกรรม ที่จะสร้างโบสถ์ในปี2 ปีที่จะเสร็จเหมือนในเมืองมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอขอบคุณคณะทีมงานที่จะมา เอาบุญกฐินมาทอดถวายที่วัดพนมดินในวันนี้กับผมก็ขอขอบคุณนะครับก็ขอพบปะแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณดมสภากำลังมาจากไหนใครบ้างที่จะช่วยนะครับในการจัดในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมเรียนเชิญคุณโยมาริต้าเลยครับนะผู้ดำเนินงานจัดการแข่งจัดงานในครั้งนี้นะครับได้พูดคุยเลยครับเชิญครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระครูสิริปริยัติพิธานหลวงพ่อมหาสุวรรณนาคสุวรรณโน เจ้าคณะตำบลสูงเนิน เจ้าอาวาสวัดพนมดินสุวรรณาราม และกราบนมัสการพระมหาเทียนจันทร์เจ้าอาวาสวัดบัวถนน และพระมหาปัญญา เจ้าอาวาสวัด ชนประทานมหาดำริไม่แน่ใจเรียกถูกหรือเปล่านะคะค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาต อาจจะมีเป็นสคริปต์มาเพราะว่าอยากจะให้รายละเอียดที่ถูกต้องทั้งหมดนะคะแล้วก็ขออนุญาตกราบสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในงานแถลงข่าวในวันนี้นะคะ น้องโยนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำจริงๆแล้วอยู่บ้านโคกขมิ้นตำบลโคกขมิ้นอำเภอพระพาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะชื่อเรียกในวงการทำงานหลากหลายก็จะเป็นน้องโยมาริต้านะคะหรือมาริตาเพรประโคนนะคะปัจจุบันนะคะได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์องค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์องค์กรส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ หลายๆคนเจอน้องโยมาทำบุญหลายครั้งแต่ไม่เคยรู้เลยว่าน้องโยทำอะไรบ้างนะคะน้องโยเป็น CEO บริษัทนางฟ้ากรุ๊ปประเทศไทยจำกัดเจ้าของแบรนด์กาแฟริตาโซคาเฟ่ซึ่งส่งออกไปหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ประธานสโมสรนางฟ้าและเป็นผู้ดำเนินการจัดงานกฐินนางฟ้า5แผ่นดินในครั้งนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะแล้วก็ตั้งใจจะจัดงานกฐิน จริงๆถือว่าเป็นกฐินสามัคคีนะคะแต่ถ้าเสนอตอนก็ขออนุญาตเรียกว่าตอนนางกฐินนางฟ้า5แผ่นดินนะคะ มีความตั้งใจค่ะเหตุผลข้อแรกเลยขออนุญาตบอกจากหัวใจเลยก็คือนี้คือบ้านอังกรวงตำบลสูงเนินอำเภอกระสังไม่ใช่บ้านเกิดน้องโยแต่ห่างกันแค่น่าจะกิโล2กิโลใช่ไหมคะโคกขมิ้น เนี่ยแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะทิ้งบ้านเกิดตัวเองนะคะอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ กฐินนางฟ้า5แผ่นดินนะคะวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้เพื่อสร้างอุโบสถถวายแด่วัดพนมดินสุวรรณารามนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะน้องโยได้เคยจัดผ้าป่านางฟ้า ครั้งที่1เพื่อซื้อที่ดินถวายวัดก็คือวัดพนมดินสุวรรณารามนะคะ แต่ไม่สำเร็จแต่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะการทำเสียงตบมือหน่อยได้ไหมคะ เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ผ้าป่าครั้งที่3นะคะเป็นผ้าป่านางฟ้าปันรักให้น้องแจกจักรยานให้เด็กๆนะคะไม่ใช่แค่บ้านโคกขมิ้นค่ะจัดที่โคกขมิ้นปีที่แล้วน้องโยมาริต้าเอาฟุตบอลดารามานะคะแจกทุนการศึกษา แล้วก็ทำผ้าป่าถวายเงินให้กับวัด4วัดด้วยกันก็คือวัดบ้านโคกขมิ้นวัดศรีสมบูรณ์วัดหนองขอนแล้วก็วัดพนมดินสุวรรณารามนะคะก็ถ้าใครได้จำได้ก็คือปีที่แล้วประมาณสักเดือนตุลาพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ อันนี้บอกเลยค่ะว่ามีความตั้งใจมากนะคะจริงๆแล้ว ปีนี้ มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งทางนี้แหละโทรไปขอให้มาริต้าช่วยจัดกฐินมาทางวัดหลวงพ่อหน่อย เรียนแจ้งตรงๆว่าตอนแรกปฏิเสธไปนะคะที่ท่านได้มา จัดงานในกรุงเทพค่ะครบรอบ72 ปีพรรคของท่านสมเด็จฮุนเซน ก็เลยตอนนั้นก็เลยขอทางนู้นว่าเอ๊ะ ขออนุญาตว่ามาช่วยจัดกฐิน2แผ่นดินได้ไหมที่วัดพนมดินสุวรรณาราม ทางนู้นบอกยินดีนะคะมาริต้าก็โทรมาบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่องั้นหนูขออนุญาตเป็นเจ้าภาพจัด กฐินให้หลวงพ่อเพื่อสร้างโบสถ์นะคะหลวงพ่อก็ดีใจค่ะแต่ ด้วย ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อที่เคยมาร่วมพระป่านางฟ้าที่ซื้อที่ดินบอกว่าจะ2แผ่นดินได้อย่างไรน้องโยอย่าลืมด็อกเตอร์เซียวทางประเทศจีนอย่าลืมเจ้าของธนาคาร JDB ประเทศลาวอย่าลืมมิสเตอร์รอยที่เคยช่วยเรามาทุกปีประเทศสิงคโปร์แล้วอย่าลืมไทยแล้วก็กัมพูชามันคือ5แผ่นดินค่ะก็มาริต้าก็ น้องโยรู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะแล้วก็ รู้สึกดีใจสุดๆก็คือว่าได้รับความเมตตาจากพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรซึ่งปีที่แล้ววันที่19เดือนกุมภาพันธ์นะคะท่านได้มอบพระพุทธรูปโบราณ 2,000 กว่าปี มอบถวายแด่หลวงพ่อแล้วก็นำมาประดิษฐานอยู่ที่วัดนะคะซึ่งปัจจุบันก็ อยู่ที่ศาลานะคะแล้วท่านเองเนี่ย ท่านมอบให้เป็นบารมีเพราะว่าท่านแก่แล้วและยิ่งดีใจมากๆเป็นบารมีกับวัดกับหลวงพ่อกับพระพุทธศาสนาเมื่อท่านเป็นประธานฝ่ายฆราวาสให้กับกฐินนางฟ้า5แผ่นดินของทางประเทศไทย แล้วก็โยก็บอกตรงๆค่ะว่าปลื้มปิติมากๆล่าสุดโยก็ได้พาหลวงพ่อนะคะ ไปที่บ้านท่านนะคะท่านก็ได้ถวายเทียนพรรษาแล้วก็ยกหูโทรสั่งรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีสสต่างๆให้ช่วยน้องโยมาริต้าให้เต็มกำลังก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ และสิ่งที่มหัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือ เราได้ประธานที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์ก็คือพระสมเด็จพระพุทธาจารย์นะคะเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานที่ปรึกษานะคะ น้องโยได้นำเรียนท่านเขาเรียกว่าการ ได้กล่าวดี ทางประเทศกัมพูชานะคะทางประเทศกัมพูชา ประธานฝ่ายฆราวาสนะคะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพระพุทธศาสนาเนี่ยแซมโบนะคะนี่คือชื่อท่านนะคะจากประเทศกัมพูชานะคะแล้วก็จากนี้ไปสักประมาณวันที่20กว่าน้องโยก็ได้รับเชิญจากสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเพราะท่านนะคะทั้งทางทูตนะคะเลขาทูตจะมาเตะฟุตบอลด้วยนะคะขอเสียงตบมือให้หน่อยดีไหมคะ เลขาทูตจะขอเตะฟุตบอลด้วยนะคะส่วนท่านทูตเนี่ยอาจจะขออนุญาตเช็คคิวนะคะว่าถ้าท่านมาได้ท่านมานะคะ แล้วก็ ทางประเทศกัมพูชาจริงๆแล้วมีออกยานะคะถ้าภาษาไทยเราแปลว่าเจ้าสัวท่านยังไม่สะดวกในการออกนามแต่ท่านยินดีที่จะมานะคะหลายๆฝ่ายค่ะ ประเทศลาวนะคะประธานฝ่ายฆราวาสนะคะท่านเอกพันธ์คุณตุ้มนะคะบอสใหญ่เจ้าของธนาคาร JDB ประเทศลาวนะคะและก็คณะผู้บริหารธนาคารประเทศลาวนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีคุณจอยมณีชัยซึ่งเป็นหุ้นส่วนของกาแฟโปก็คือน้องอริสาเพร่ประโคนนะคะบุตรสาวของคุณตาลินกับคุณยายเทเพร่ประโคนนะคะ นี่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะคือรวมชุมนุมกันนะคะ น้องโยนะคะได้เตรียมการจัดงานสมโภชในครั้งนี้นะคะข้อที่1กิจกรรมฟุตบอลดารานะคะยกทัพ โดยทีมศรัทธาก็คือพี่ต๋องชวนชื่นที่เป็นดาราตลกนะคะเขาจะมีทีมฟุตบอลทั้งเป็นนักร้องนักแสดงดาราช่อง7นะคะแล้วก็ในงานเตะบอลครั้งนี้นะคะมีมวยแชมป์โลกไม่ได้มาต่อยมวยแต่จะมาขอเตะบอลด้วยนะคะมีใครบ้างนะคะ1นะคะพี่บีสวิตนะคะเพชรวิเศษสิรินะคะพระเอกช่อง7ฟุตบอลที่เตะอันนี้ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งตรงนี้ว่าน้องโยมาริต้าเลือกสนามฟุตบอลโคคามินเหตุผลนะคะเพราะว่าคือจริงๆน้องโยจัดกิจกรรมทุกปีเพื่อเด็กด้วยแล้วอยากให้เกิดความรักความสมัครสามัคคีระหว่างหมู่บ้านระหว่างตำบลระหว่างอำเภอนะคะอยากให้ร่วมด้วยช่วยกันและอยากให้หลวงพ่อเป็นเสามีการสมโภชนะคะก็จะมีคอนเสิร์ตของพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเป็นต้องขออนุญาตเรียนแจ้งก่อนว่าพี่ยิ่งยงเหมือนพี่ชายน้องโยเวลาเจอน้องโยน้องโยก็จะยายขแม่ยายขแม่นะอันยายภาษาไทยยายแต่ขแม่ก็พี่ยิ่งยงได้ช่วยซื้อที่ดินถวายวัดที่นี่ด้วยพระป่านางฟ้าทุกครั้งพี่ยิ่งยงช่วยทุกครั้งชาวบ้านก็จะถามว่าหน้าบองยิ่งยงหน้ายิ่งยงเนี่ยรอบนี้คือเหนียงก็เลยจัดให้นะคะ ก็การทำงานครั้งนี้นะคะนอกจากมี คอนเสิร์ตน้องโยจัดให้มีสอยดาวนะคะเป็นการกุศลนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะยังมีมวยนานาชาติจัดโดยสยามไฟท์นะคะโดยน้องโยมอบหมายให้กับคุณปอเป็ดศักดาสุวรรณรัตน์ซึ่งพี่ปอเป็ดนะคะก็จะเป็นพิธีกรมวยช่อง8หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินเสียงนะคะอยู่ช่อง8เป็นนักพากย์มวยด้วยและจัดมวยมากกว่า30ปีนะคะ มวยของเรานะคะต้องขออนุญาตบอกเลย
คนนะครับผม ในฐานะที่ได้รับมอบหมายนะครับจากคุณโยนะครับให้มาเป็น พูดง่ายๆเป็นเจ้าของ production นะครับเป็น organize ในการจัดงานนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยงานเรามัน22กับ23 23เนี่ยเป็นวันที่ทอดกฐินนะครับอย่างเป็นทางการ22ก็คือวันสมโภชนะครับ พี่น้องครับแขกผู้มีเกียรติครับ ตรงนี้ผมอยากให้ทุกท่านนะครับได้ฟังนะครับได้ฟังแบบละเอียดนะครับแล้วท่านผมอยากให้ทุกท่านมาร่วมนะครับในกิจกรรมในวันที่22นะครับ22เนี่ยนะครับผมจะในฐานะที่รับหน้าที่นะครับมาเป็นผู้ดำเนินการจัดงานจากคุณโยมาริต้านะครับในช่วงภาคบ่ายนะครับช่วงภาคบ่ายวันที่22นะครับฟังให้ดีนะครับ22นะครับเราจะมีการเตะฟุตบอลนะครับเป็นฟุตบอล ทีม VIP อาจจะเป็นข้าราชการนะครับพ่อค้าข้าราชการในส่วนของ ที่ทางคุณโยประสานไว้นะครับก็จะมาเตะกับทางดาราอย่างที่คุณโยบอกนะครับก็จะมีศิลปินดารามากมายครับที่จะมาร่วมกับเรานะครับช่วงภาคบ่ายนะครับก็จะเตะไปเสร็จสิ้นไปประมาณสักไม่เกิน4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นนะครับทุกคนจะมุกมาที่นี่เพื่อจะร่วมในพิธีสมโภชองค์กฐินนะครับ4 โมงเย็นเราจะมีพิธีสมโภชอันนี้ขาดไม่ได้ครับทางสงฆ์นี่สำคัญที่สุดนะครับหาเงินอีกอย่างหนึ่งครับแต่ในเรื่องราวของศาสนาอันนี้สำคัญ4 โมงเย็นนะครับเราก็จะมีพิธีสมโภชองค์กฐินนะครับก็จะเป็นหน้าที่นะครับก็เป็นในเรื่องราวของพระสงฆ์นะครับจะเสร็จสิ้นไปประมาณ ไม่เกิน6 โมงเย็นนะครับประมาณ 18 นาฬิกา 18 นาฬิกานะครับ จบจากสมโภชกฐินปุ๊บก็จะเข้าสู่ในเรื่องราวของความบันเทิงนะครับก็จะมีคอนเสิร์ตของยิ่งยงยอดบัวงามนะครับยิ่งยงยอดบัวงามมียิ่งยงยอดบัวงามมีพี่หนวดสตอนะครับมีศิลปินตลกอย่างที่คุณโยบอกนะครับก็จะมาร่วมโดยเราใช้เวทีครับใช้เวทีเดียวนะครับก็คือเราจะมีประรำพิธีนะครับมีแคทวอล์กแล้วก็ต่อไปยังเวทีมวย มันเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ผมอยากให้ทุกท่านมาร่วมนักร้องจะร้องเพลงบนเวทีมวยนะครับผมว่าไม่มีใครจะได้เห็นภาพนี้นะทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้หมดนะครับศิลปินจะร้องจะเล่นตลกสนุกสนานไปจนถึงประมาณ2 ทุ่มนะครับเสร็จจาก2 ทุ่มปุ๊บเราจะเคลียร์ในเรื่องราวของเวทีให้เรียบร้อยก็จะเข้าสู่ เรื่องราวของมวยนะครับเป็นมวยนานาชาตินะครับอย่างที่บอกครับไทยกับลาวไทยกับกัมพูชาไทยกับจีนนะครับไทยกับไทยแล้วก็ไทยกับอะไรนะ อาจจะมีอเมริกานะครับมีซินวี่นักมวยผมมาร่วมด้วยนะครับก็จะมีมวย งานจะเสร็จสิ้นไม่เกินเที่ยงคืนนะครับงานจะเสร็จสิ้นย้ำที่คุณโยบอกนะครับว่าในเรื่องราวของรางวัลเนี่ยนะครับรางวัลเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมขอย้ำอีกสักนิดนึงนะครับเราเนี่ยจะทำเสื้อนะครับเป็นเสื้อของ นางฟ้ากรุ๊ปนะครับออกมาจำหน่ายนะครับในราคาตัวละ299 บาท นะครับแต่มันพิเศษยังไงรู้ไหมครับ299 บาทตรงนี้นะครับจะมียันของหลวงพ่ออยู่ด้วยนะครับจะมียันของหลวงพ่ออยู่ด้วยนะครับถือว่าเป็นเสื้อที่ระลึกเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมใส่นะครับคือตัวนี้นะครับที่ผมใส่นะครับแต่ตัวนี้นี่หลวงพ่อยังไม่ได้ลงอักขระให้ผมทีนะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ลงนะครับ299 บาทพี่น้องไม่ต้องคิดอะไรมากครับถือว่าเป็นที่เสื้อที่ระลึกนะครับจากทางวัดโดยหลวงพ่อนะครับทำให้กับญาติโยมที่ทำบุญเพื่อ หาเงินมาสร้างโบสถ์นะครับอันนี้299 บาทเสื้อตรงนี้ครับเดี๋ยวสักครู่หลังจากเราแถลงข่าวเสร็จแล้วนะครับเสื้อนี้จะมีพิธีการพุทธาภิเษกนะครับจากคณะสงฆ์นะครับเรียบร้อยเลยนะครับทั้งหมดเลยทั้งหมดตรงนี้ตอนนี้เสื้อเดินทางมาถึงแล้วครับเต็มเลยครับเพราะเราต้องทำแล้วไม่ใช่ว่าทำแค่ 4-5 ตัวแล้วเอาไปย้อมแมวไม่เอานะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเกิดจากหลวงพ่อนะครับพุทธาภิเษกหมดเดี๋ยวจะได้เห็นพิธีกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับแล้วทุกคนที่ใส่เสื้อนี้มาในงานนะครับสำคัญที่สุดท่านเขียนชื่อเบอร์โทรใส่กล่องนะครับเดี๋ยวเราจะมีกล่องให้ก็จะมีรางวัลแจกให้ในช่วงท้ายของการแข่งขันมวยนะครับจากจบมวยเสร็จแล้วก็จะมีรางวัลมีทั้งทีวีมีทั้งตู้เย็นกำลังประสานอยู่หลายๆฝ่ายครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้มันมีกิจกรรมนี้ครับผมบอกแก่ผู้มีเกียรตินะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ ทุกท่านนะครับว่านี่คืองานประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นนะครับผมว่าไม่มีที่ไหนครับนักร้องร้องเพลงบนเวทีมวยก็ยังหายากอยู่นะครับแล้วทุกอย่างครับกิจกรรมทั้งหมดจะเกิดขึ้นอยู่บนเวทีมวยทั้งหมดเนื่องจากอะไรครับมวยไทยคือศิลปะประจำชาตินะครับอาจารย์บุญมีฮะพอนะครับเป็นวัฒนธรรมของคนไทยนะครับบอกตรงๆนะครับว่าในประเทศไทยบุรีรัมย์นี้น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องราวที่ไม่มีใครไม่รู้จักซุปเปอร์เล็กนะครับนี่ ONE Championship นะครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าอย่างนี้ครับก็ถือว่านี่คือสุดยอดของมวย ONE Championship เดี๋ยวซุปเปอร์เล็กนี่ได้เจอกับรถถังอยู่แล้วครับเดี๋ยวจะชิงความเป็นหนึ่งนะครับเดี๋ยวพวกเราจะได้เจอกันนะครับในเรื่องราวของตรงนี้นะครับผม เมื่อกี้คุณโยแนะนำหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินเสียงผมหลายๆท่านอาจจะเคยดูเวลาผมเป็นพิธีกรจริงๆแล้วผมทำมวยคาดเชือกนะครับสยามคาดเชือกต้นกำเนิดอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากช่วงนี้ก็ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 นะครับ13 เมษายนสงกรานต์ครับผมจะไปจัดอยู่ที่นั่นตลอดนะครับช่วงสงกรานต์นั่นคือมวยสยามคาดเชือกผมออกเป็นสยามคาดเชือกนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเจ้าของ production ก็คือสยามไฟท์สยามไฟท์นี่เป็น production ของผมที่ทำออกมาแล้วก็ ผมไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องผลประโยชน์นะครับอาจารย์บุญมีฮะเราทำตรงนี้เพื่อเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมนั่นก็คือมวยไทย เราไปสู้ production ใหญ่เขาไม่ได้ครับวันนี้เราใช้เงินน้อยๆนะครับแต่ได้สร้างสีสันนะครับให้กับพื้นที่นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะวัดนะครับที่ไหนก็ได้ครับที่อยากให้ผมไปสร้างสีสันตรงนี้ท่านคุยกับผมได้หมดนะครับอยากหาเงินเข้าชมรมอยากหาเงินเข้าองค์กรต่างๆคุยกับผมได้นะครับหรือคุยกับทางคุณโยนะครับทางพี่ก้าวได้เราทำได้หมดเพราะปีหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่า12 เดือนเนี่ย12 แมตช์นะครับเราก็จะกระจายออกไปแต่ละจังหวัดนะครับในการที่จะทำรายการมวยเพื่อหาเงินให้กับชมรมหรือองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆอันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับก็ 22 นะครับอย่าลืมนะฮะกิจกรรมอย่างที่ผมบอกครับมีฟุตบอลดาราช่วงบ่ายนะครับ4 โมงเย็นนะครับก็จะมีการสมโภชองค์กฐิน6 โมงเย็นก็จะมีในเรื่องราวของคอนเสิร์ตนะครับนำโดยพี่ยิ่งยงยอดบัวงามจบ2 ทุ่มก็จะต่อด้วยมวยนานาชาติอีกประมาณ8 คู่เสร็จสิ้นไม่เกินเที่ยงคืนนะครับนี่ภาพกิจกรรมในวันที่ 22 นะครับส่วน 23 นั่นก็คือพิธี ทอดกฐิน ซึ่งอย่างที่คุณโยบอกครับว่าเที่ยวนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากประธานฝ่ายฆราวาสก็คือท่านพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรนะครับท่านจะมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับในการทอดกฐินนะฮะเพราะฉะนั้นหลักเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับผมย้ำเลยนะครับว่าทุกบาททุกสตางค์นะครับเรานะครับจะร่วมในเรื่องราวของการสมทบทุนสร้าง อุโบสถของวัดพนมดินสุวรรณารามนะครับวัดพนมดินสุวรรณารามพี่น้องสบายใจได้ครับผม อยู่วงการมวยมานะครับ30 ปีผมเป็นคนสาธารณะวันนี้สิ่งไหนที่ผมพูดหรือไม่เป็นความจริงสื่ออยู่ทั้งหมดอยู่แล้วครับนะ ผมอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ดีจริงอยู่มาได้หลายปีอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นทุกท่านสบายใจครับเรื่องราวของผลประโยชน์ต่างๆพวกเราไม่มีอย่างแน่นอนป้าประสงค์หลักครับอยากจะช่วยเหลือทางวัดและโดยเฉพาะยิ่งทางหลวงพ่อนะครับให้วัดพนมดินสุวรรณารามได้มีโบสถ์และก็เป็นวัดที่สมบูรณ์แบบ อย่างถูกต้องนะครับอันนี้ฝากทุกท่านนะครับให้สบายใจได้พวกเรามาตรงนี้เพื่ออยากจะช่วยเหลือจริงๆนะครับ